ก็กราบสวัสดีน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับผมวันนี้จะมาสอนโหลด Free Fire Max กันนะครับสำหรับคนที่ขอกันเข้ามาเยอะมากๆใช้คำว่าเยอะมากจริงๆอยากเล่นนะครับผมเพราะว่าเห็นพี่หมูบ็อกสกินเอาไปเล่นใช่ไหมพี่หมูยืม ID ปล้น ID พี่ไปละ นะครับวันนี้เดี๋ยวผมมาสอนนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็มีอีเมลหลักกับอีเมลสำรองอีเมลหลักก็คือเราที่เราล็อกอินอยู่ใน Google Play Store อยู่แล้วก็คืออีเมลหลักของเรานะครับก็คืออันแรกส่วนที่2คืออีเมลที่เราต้องสมัครขึ้นมาใหม่นะครับเป็นอีเมลที่2โดยที่อีเมลสมัครขึ้นมาใหม่เนี่ย เราต้องยังไม่เคยดาวน์โหลดอะไรเลยโอเคเดี๋ยวไปดูใน BlueStacks กันดีกว่าอันนี้โหลดได้ทั้งโทรศัพท์แล้วก็ PC นะครับ วิธีแรกเลยครับให้เรามาที่ Google Play Store เลยนะครับผมให้เราล็อกอินอีเมลหลักอะไว้อยู่แล้วถ้าใครล็อกอินไว้อยู่แล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมล็อกอินไว้อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็จากนั้นอ่ะให้ทุกคนอ่ะกดจิ้มตรงนี้หนึ่งทีจิ้มเข้าไปเลยนะครับแต่นี้ผมอาจจะไม่ทำให้ดูเพราะว่ามันจะเห็นอีเมลผมนะจิ้มเข้าไปแล้วให้ทุกคนกดคำว่าเพิ่มบัญชีเนี่ยก็คือเพิ่มล็อกอินอีเมลอีกอันนึงให้เข้าไปในอยู่ใน Google Play Store นั่นเอง นะครับแล้วก็พอล็อกอินเสร็จอะไรเสร็จสับปุ๊บให้ทุกคนสลับมาที่อีเมลหลักเหมือนเดิมแล้วทุกคนพิมพ์คำว่า VPN มาเลเซียผมจะสอนแบบกระชับกระชับเลยนะ ง่ายๆทำแค่ไม่กี่ขั้นตอนครับดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยให้เรา กดกลับมา ปุ๊บ ทีนี้เมื่อกี้เราสลับมาเป็นหลักใช่ไหมแล้วเราล็อกอินลองไปแล้วแล้วก็เข้ามาอันหลัก หลังจากที่เราโหลดเจ้าตัว VPN มาเลเซียเสร็จแล้วให้เรามากดตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็สลับไปที่อีเมลสำรองนะครับเดี๋ยวผมขอซ่อนจอแป๊บนึง ปึ๊บ กดสลับ โอเคของผมสลับเป็นอีเมลสำรองแล้ว สลับมาเป็นอีเมลสำรองแล้วเมื่อกี้เป็นหัวโลโก้ของช่องผมใช่ไหมอันนี้มันเป็นอีเมลใหม่นะครับให้เราปิด Google Play Store ไปเลย แล้วให้เรามาที่ตรงนี้ ปึ๊บตรงตั้งค่า Android นะครับ แล้วให้มาหาตัวคำว่า Application จิ้มเข้าไป เลื่อนลงมาหาคำว่า Google Play Store กดเข้ามาเลยครับแล้วให้ทุกคนกดคำว่าที่เก็บข้อมูลหรือว่าที่จัดเก็บข้อมูลนั่นเองกดเข้ามาแล้วก็กดคำว่าล้างแคชนะครับผม ทีนี้ก็ปิดไปเลย แล้วให้เราเข้ามาที่ตัวนี้ VPN มาเลเซียที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ รอสักครู่นะครับผม แล้วให้กดทุกคนกดคำว่า connect to Malaysia VPN ข้างล่างสุดเลย เดี๋ยวรอตกลง รอให้มันขึ้นเป็นตัวเลขนับถอยหลังก่อนนะ หรือว่าถ้ามันไม่ขึ้นกดใหม่อ่ะกดตัวนี้ใหม่ให้มัน connecting ใหม่กดข้างล่างสุดใหม่โอเคอันนี้ได้แล้วครับจากนั้นให้เรา ถ้าอย่างนี้ก็คือได้แล้ว ให้เรามาที่หน้าหลักให้เรามาที่ Google Play Store เหมือนเดิม ปึ๊บรอมาโหลดสักครู่ รอมันโหลดรอมันโหลด หรือว่าถ้ามันโหลดช้า เราก็มาทำใหม่อีกรอบหนึ่ง อันนี้ถ้ามันโหลดช้านะ อันนี้คือสำหรับพี่มันโหลดช้าละ อ่ะให้ทุกคนมาตรงนี้ อันนี้ไม่ต้องปิดมัน อย่าเพิ่งปิดให้มาตัวนี้ใหม่ มาล้าง cache ใหม่นะครับ ถ้าของใครมันค้างนานอ่ะ มาใหม่เลย มาทำใหม่เลย นี่กดทิ้งปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะยังช้าอยู่ โอเค ถ้ามันค้างให้ทุกคนกดตัวนี้ทิ้งเลย กดทิ้งปุ๊บ มาตรงนี้ กด disconnect ปิดปุ๊บ แล้วก็มาทำตัวนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนี่ครับ มาล้าง cache ของตัว Google Play Store ใหม่ โอเค ล้าง cache แล้วมาเปิด VPN ใหม่ อ่ะ เปิดใหม่ เปิดแล้วก็ connect รอสักครู่ให้มันขึ้น โอเค connect to อันนี้ปุ๊บ มาหน้าหลัก แล้วก็มาที่นี่ อ่ะ ทีนี้มันได้ละ ให้ทุกคนมาที่ช่องค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่า Free Fire Max ก็จะเจอนะครับ แค่นี้โหลดติดตั้ง จบเสร็จสมบูรณ์ ส่วนวิธีการสมัครนี่พี่ต้องไปหามาก่อนแล้วพี่ต้องมาสมัครยังไง พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ขอเป็น EP ในการสอนโหลดอย่างเดียวแล้วกันนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรตัวไหนก็ดูคลิปไปอีกครั้งหนึ่งทำตามอย่างช้าๆนะครับผม อ้อ อันนี้ถ้าใคร ดาวน์โหลดช้านะครับ เดี๋ยวพี่แนะนำก็คือ ถ้าสมมติมันเรากดดาวน์โหลดแล้วใช่ไหม ถ้ามันช้านะ ให้ทุกคน กดมาที่ VPN ตรงนี้นะครับ กดปิดไปเลยนะ กด disconnect ตัวนี้ครับผม กด disconnect อ่ะ แล้วให้มันโหลด ทีนี้ก็จะเน็ตเราจะโหลดแรงละ โอเค ก็ไปแล้วนะทุกคน ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย